ตลอดชีวิตผมเฝ้ามองหาเจ้าหญิงในเทพนิยายเฝ้าหวังสักวัน เราจะรักกันแล้วผมจะได้เป็นเจ้าชายสู้มังกรร้ายตอนจบครองรักกันจนวันตายพอเจอเจ้าหญิงทีไรผมเลยเข้าชาร์จเข้าจีบขอเบอร์ขอไลน์ไปจีบเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าที่เมื่อกี้เพิ่งเจอในงานปาร์ตี้ชนแก้วไปมาเธอก็หนีไปกับฟักทองยี่ห้ออัลเฟอร์รารี่ไปจีบมูหลานเป็นทอมที่แต่งตัวเป็นชายเพราะเธอชอบดีไปจีบโฉมงามเจ้าชายอสูรมาบอกเฮ้ยน้องอย่ายุ่งเด็กพี่โธ่
บนโลกไม่มีเจ้าชาย ความจริงมีแต่เจ้านาย ส่วนใจฉันมีเจ้าของก็คือเธอ เธอไร้เดียงสา อยากรักษาความบริสุทธิ์ของเธอให้นานนานเธอไร้เดียงสา อย่าถือสาถ้าฉันจะบอกว่ารัก รักเธอ Woo!
จะจีบเจ้าหญิงองค์ไหนก็แห้วทุกนางบอกปฏิเสธชอบเจ้าหญิงจัสมินแต่อาลาดินก็ฉกเธอไปกับพรหมวิเศษเธอบอกไม่ชอบคนไทยสเปคเธอชอบแขกแขกเลยไปจีบนางรจนาเจ้าเงาะมันจะฆ่าไปแดกวัดโถเอ้ยชอบโพคาฮอนทัสเธอก็เบื่อการเมืองหนีไปเข้าป่าละปลุกเจ้าหญิงนิทราเธอก็งัวเงียแล้วก็ตื่นมาด่าแซวแม่แก้วหน้ามาเธอก็ไล่ฟันผมด้วยมีดอีโต้สุดท้ายไปจีบเงือกน้อยเธอก็หนีไปได้กับปลานีโม
บนโลกไม่มีเจ้าชายความจริงมีแต่เจ้านาย ส่วนใจฉันมีเจ้าของก็คือเธอ เธอไร้เดียงสา อยากรักษาความบริสุทธิ์ของเธอให้นานนานเธอมันไร้เดียงสา อย่าถือสาถ้าฉันจะบอกว่ารักรักรักเธอ
จะขอปกป้องเธอจากแม่มดนายพรานใจร้ายและคนใจคดไม่มีเวทมนต์หรือดาบวิเศษไม่มีทั้งปราสาทหรือราชรถมีเพียงสองมือและหนึ่งหัวใจคุ้มภัยไม่ให้ใครมากล้ำกลายเป็นเพียงคนแคระไม่ใช่เจ้าชายแต่ขอดูแลเธอจนวันตาย Yes
เจ๋งแซ่ เธอไร้เดียงสา อยากรักษาความบริสุทธิ์ของเธอให้นานนานเธอไรเดียงสา อย่าถือสาถ้าฉันจะบอกว่ารัก รักเธออ๋อ ไรเดียงสา อยากรักษาความบริสุทธิ์ของเธอเออเธอมันไรเดียงสา อย่าถือสาถ้าฉันจะบอกว่ารัก รักเธอ
เอะอะอะไรก็ทำคูคงจะคิดว่าเอาอยู่เลิกปะเลิกปะอ้าวอ้าวก็เอาดิแน่จริงปะ แน่จริงปะกล้ากล้าหน่อย ก็แบบมีคนเขาคอยสิต่อคิวยาวถึงอังกฤษคิดสิคิดสินั่นนี่อะไรก็เยอะไปหมดฉันเหลืออดได้เจอดี ห้านาทีฉันรับรองต้องได้ไหมห้านาที เด็ดกว่าเธอเยอะห้านาที รับประกันว่าต้องเจอบอกลาเลยให้ไว โสดแล้วค่ะโสดไม่เกี้ยโสดแบบตั้งใจเอ๊ะแล้วทำไมดูฉันก็ยังไฟไฟไฟโสดแล้วค่ะเป็นไงคะ ที่ฉันที่ฉัน ใครใครใครโสดแล้วค่ะโสดไม่เกี้ยโสดแบบตั้งใจเอ๊ะแล้วทำไมดูฉันก็ยังไฟไฟไฟโสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันที่ฉัน ก็อยู่กับเธอต้องคุมติดอยู่กับเธอแล้วเพลียจิตนั่นผิดนี่ผิดได้ได้จะไปก็ไม่ต้องขู่ฉันรออยู่ let it be ห้านาทีฉันรับรองต้องได้ไหมห้านาที เด็ดกว่าเธอเยอะห้านาที รับประกันว่าต้องเจอบอกลาเลยให้ไว โสดแล้วค่ะ
มีตัวป่วนมีตัวป่วน
โสดแบบตั้งใจเอ๊ะแล้วทำไมดูฉันก็ยังไฟไฟไฟโสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันที่ฉันใครใครใครโสดแล้วค่ะโสดไม่เกี่ยวโสดแบบตั้งใจเอ๊ะแล้วทำไมดูฉันก็ยังไฟไฟไฟโสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันที่ฉันอย่าใครใครใคร
เนี่ยเธอเป็นใครไม่ต้องรอถึงห้านาทีก็ต้องมาจีบแล้วง่ายใช่ไหมฮะได้ข่าวโสดเธออย่าลีลาชักช้านี่ก็เริ่มเยอะเธอฮอตกว่าที่เคยทำผมติดอ่ะอ่ะอ่ะไปเลยเฮ้ยหนุ่มอื่นนั้น forget the rest รู้ดีดีดีเศร้าใส best
Say everything gon' be alright แค่นี้จะบอกสบายสบาย That boy do the bad thing ผมไม่ใช่เธอผู้หญิง still drink that drive เราบ้านอยู่ไหน tell me lady I'm gonna take you home เธอบอกเพิ่งเลิกกับแฟนมันมาแล้วเลิกกันขาดมันน้อง เลิกกันขาดมันน้อง
โอ้โห ขอเสียงตบมือให้สีชมพูทั้งคณะทั้งเรื่องเป่าหูขนมป้า
โสดแล้วค่ะโสดไม่เกี้ยโสดแต่ตั้งใจเอ็แล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันต้องละที่ฉันต้องละอย่าใครใครใครโสดแล้วค่ะโสดไม่เกี้ยโสดแต่ตั้งใจเอ็แล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันต้องละที่ฉันต้องละอย่าใครใครใครโสดแล้วค่ะโสดไม่เกี้ยโสดแต่ตั้งใจเอ็แล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันต้องละที่ฉันต้องละอย่าใครใครใคร
Southside right here, make it back for me, please. Like that, so that Southside right here, make it back for me.
ก็อยู่กับเธอต้องคุมติดอยู่กับเธอแล้วเคลียร์จิตนั่นผิดนี่ผิด ได้ได้จะไปก็ไม่ต้องคุยฉันรออยู่ let it be ห้านาทีฉันรับรองต้องได้ไหมห้านาทีเด็ดกว่าเธอเยอะห้านาทีรับประกันว่าต้องเจอบอกลาเลยให้ไว โสดแล้วค่ะโสดไม่เกี้ยโสดแต่ตั้งใจเอ็แล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันต้องละที่ฉันต้องละอย่าใครใครใครโสดแล้วค่ะโสดไม่เกี้ยโสดแต่ตั้งใจเอ็แล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันต้องละที่ฉันต้องละอย่าใครใครใคร
เนี่ยเธอเป็นใครไม่ต้องรอถึงห้านาทีก็ต้องมาจีบแล้วง่ายใช่ไหมฮะได้ข่าวโสดเธอลีลาชักช้านี่ก็เริ่มเยอะเธอฮอตกว่าที่เคยทำผมติดอ่ะอ่ะอ่ะไปเลยเฮ้ยหนุ่มอื่น forget the rest
เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกดูธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละสายตา ไม่ละสายตา เวลาที่อยู่ใกล้เธอ
และวันนี้นะครับ มีพิธีกรสาวสวยเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งท่านครับ เชิญพบกับน้องสาวสวยคนนี้คร
สวัสัดีค่ะ
บ
วันนี้ตื่นเต้นมาก ดิฉันนางสาวเกษสุดาสุเกตนะคะ เลขสมาชิก ศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ เป็น พิธีกรงานนี้งานแรกตื่นเต้นมากค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับผม number สี่สองหกนะครับ
นะครับโฉมหน้าของทีมงานสตาฟเรา นะครับ นี่แหละครับคือทีมงานสตาฟของเรา
ครับผมขอกล่าวเปิดงานณบัดนี้ครับผม มองมองออกทางฝั่งทะเลนะครับ มองไปชายทะเลนิดนึงครับ ทุกคนมองชายทะเลนิดนึง
ท่านที่มีไฟเย็นอยู่ในมือครับ จุดได้เลยครับท่านที่มีไฟเย็นอยู่ในมือครับ ท่านที่มีไฟเย็นอยู่ในมือ จุดได้เลยครับ จุดได้เลยครับ
ก็คงต้องมีสักวัน
ช่วยกันร้องครับ
ความฝัน
ท่านใดที่ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา
ช่วยกันร้องครับช่วยกันร้องครับ
เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวางน้ำกิ่งทางก่อนต้านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้
กลับมาเข้าที่อีกทีนะครับ เดินขึ้นหน้านิดนึงครับเพราะว่าจะให้อ้อมหลัง อ้อมหลังมาติ๊กตุ๊กติ๊ก
อย่าลืมโชว์หมายเลขของตัวเองด้วยนะคะ ว่าตัวเองหมายเลขอะไร
ไป ได้แล้วแต่ท่าน ไหนก็ได้ครับ
หมายเลขสี่นะคะท่านที่รู้หมายเลขสี่ค่ะจากชลบุรีค่ะ
หมายเลขสี่ ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
ชลบุรี
ชลบุรีครับประกวดครับมัวแต่ห่วงผมตอบคำถาม ด้านหลังครับ อ้าวเชิญนะครับ
ค่ะน้องตูนค่ะน้องตูนค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขสามค่ะจากจังหวัดระยองส่งเข้าประกวดค่ะ
โอ้ ยเอาละวะ วะสั้น
อ่านะคะ
<laughs>
เพื่อไฟท้ายค่ะเธอทำได้นะคะ ท่านถัดไปค่ะพี่ประภัยค่ะ นะคะ
ว้า
จากชลบุรีค่ะ
โอ้โห
บางละมุงชลบุรีส่งเข้าประกวดค่ะ
เอ้ย อ้าว
หมายเลขสองค่ะหมายเลขสอง
ไอเกตกูเขินตายแล้ววันนี้
ผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายนะคะหมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่ง สวยๆเดินสวยๆ
บางใหญ่เซ็นเตอร์นนทบุรีส่งเข้าประกวดค่ะ
โอ้โห ไม่รู้จะเดินยังไง
หมายเลขหนึ่งนะคะ รู้สึกเรียกทีมงานบางใหญ่กันน่าดูค่ะ
ตอนนี้หนังหนังที่ดังๆเพิ่งจบไปก็อะไรนะ ชักกระตุกอะค่ะให้เต้นชักกระตุก
อ่า โอ้ อ่ะตบมือนะครับตบมือนะครับ
วันเดือนวันเดือนปี
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
เบียดกันมากเลยถ้าเต้นเบียดกันมากขออีกรอบได้ไหมคะพี่ไปกินมาพี่ดูไม่ทันนะคะ อ่ะ เราประกาศรางวัลไหนก่อนดีคะรางวัลที่สองหรือรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งก่อนเลยอ่าที่หนึ่งเลยค่ะ
ประกาศผลนางสาว ฮาวายไนท์ปาร์ตี้คืนนี้ค่ำคืนนี้
ได้แก
MU-X Family Club ได้แก่หมายเลข
่ หนึ่งค่ะน้องเกดค่ะ
เอ๊
น้ำตาไหลพรากพรากเลยค่ะพรากพรากค่ะพรากพรากอ่า
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ใครจะมอบที่สองวะ
ลืมไม่ลง ถ้าใครได้เจอเธอคงจะลืมไม่ลง มองเธอแล้วเพลิดเพลินยี่สิบห้าชั่วโมงคงลืมไม่ลง โอ้เธอช่วยหยุดฉันที You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลการบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย